สวัสดีค่ะ Home Buyer Hotdeal วันนี้พาคุณเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมาดู โฮมออฟฟิศ กันบ้างดีกว่านะคะ กับที่นี่ Premium Place Mix เอกมัยรามอินทราค่ะ โอ้โห แค่ได้ยินชื่อ location เนี่ยน่าสนใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งย่านอยู่อาศัย แล้วก็พื้นที่ Commercial ที่มีความ Luxury มากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดู location ตำแหน่งของโครงการก่อนดีกว่า อำนวยความสะดวกในการเดินทางได้ดีมากค่ะ เพราะว่าด้านหน้าของโครงการเนี่ยก็อยู่ติดถนนใหญ่นวลจันทร์ ซึ่งคุณสามารถเข้าออกได้จากถนนสายหลักที่อยู่รอบๆใกล้ๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ใกล้ถนนเลียบทางด่วน ใกล้เกษตรนวมินทร์ใกล้ถนนรามอินทรา แล้วก็ยังมีทางด่วนฉลองรัชนะคะ ให้คุณสามารถขับรถเข้าไปในพื้นที่ศูนย์กลาง CBD ได้อย่างสะดวกสบาย รวมถึงอนาคตอีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน บนถนนใหญ่รามอินทรา มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาให้เลือกใช้อีกหนึ่งเส้นทาง แล้วนี่ยังไม่ได้พูดถึงโครงการที่เป็นแผนงานระยะยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนสายใหม่ ที่จะก่อสร้างไปตามแนวถนนเกษตรนวมินทร์ที่ตอนนี้มีตอม่อเรียงรายรออยู่แล้วนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูถึงความเป็นพื้นที่ commercial ของย่านนี้กันบ้าง อย่างที่ทราบกันค่ะสำหรับพื้นที่ช้อปปิ้ง hang out ในวันว่างของโซนเลียบทางด่วนเนี่ยไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะมีความชอบแบบไหน พื้นที่ตรงนี้รองรับได้ทั้งหมด ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ shopping mall ตลาดนัดชื่อดัง โอ้โห ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อสำหรับชีวิตประจำวันที่เป็น basic พื้นฐานเนี่ย ตรงนี้มีครบทุกอย่าง รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำที่ได้มาตรฐานโรงเรียนดีๆ อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ ทำเลที่ดีแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลย Premium Place Mix เอกมัยรามอินทรา เหมาะสำหรับการทำโฮมออฟฟิศส่วนตัว เพราะว่าอะไรคุณลงทุนแค่ครั้งเดียว แต่ได้ทั้งที่ทำงานได้ทั้งที่อยู่อาศัยที่อยู่ในย่านที่เป็น prime location ขนาดนี้นั่นเอง ไปดูค่ะ ด้วยความที่ทำเลดีมาก ๆ อย่างนี้ล่ะค่ะทำให้ตอนนี้นะคะ ในโครงการ Premium Place Mix เอกมัยรามอินทราเนี่ยมีโฮมออฟฟิศ 4 ชั้น เหลือเพียงแค่ 3 ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ตอนนี้จัดราคาพิเศษนะคะ เริ่มต้น 12.9 ล้านบาท ถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริง ๆ แล้วก็โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการได้เลยค่ะ เห็นบอกว่าจะมีโปรรับเฉพาะเตรียมไว้ให้กับลูกค้าที่สนใจอย่างแน่นอนอ่ะทีนี้ 3 ยูนิตที่ว่านี้นะคะ ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ Layout พื้นที่ฟังก์ชันใช้สอยภายในใกล้เคียงกันคล้ายกัน นั่นก็คือ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำจอดรถ 2 คันนะคะ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยรวมหน้ากว้างตัวอาคารเนี่ยมีให้เลือก 2 แบบก็คือหน้ากว้าง 5 เมตร คุณจะได้พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 240 ตารางเมตร แล้วก็อีกแบบหนึ่งหน้ากว้างเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 5.5 เมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยด้านในก็จะเป็น 260 ตารางเมตรนั่นเอง งานก่อสร้างทั้งหมดนะคะเป็น conventional ก่ออิฐฉาบปูน เพราะฉะนั้นจะมีความยืดหยุ่นมากๆสำหรับการที่เราจะขยับขยายเพิ่มเติมปรับปรุงพื้นที่ใช้สอยภายในในอนาคตได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ก็ยังมี innovation ใหม่ๆนะคะ รองรับไลฟ์สไตล์ชีวิตในยุค 5G ด้วย ไม่ว่าจะเป็น EV Charger Station นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Auto Sliding Door รวมไปถึงเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็สุขภัณฑ์ที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะอ๋อ เกือบลืมบอกไปที่นี่เหมาะสำหรับเป็นโฮมออฟฟิศที่ดีเลยนะคะ เพราะว่ามีที่จอดรถส่วนกลางเตรียมไว้ให้ นี่ไง ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อธุรกิจการค้าสามารถมีที่จอดรถที่สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย เชิญค่ะ เข้ามาดูด้านใน ประตูบ้านเป็น auto sliding door ทุกหลังค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะพามาดูบ้านตัวอย่างค่ะ ในโครงการ Premium Place Mix เอกมัยรามอินทรานะคะ หลังนี้ตัวอาคารหน้ากว้าง 5.5 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 260 ตารางเมตร ซึ่ง การดูบ้านตัวอย่างเนี่ย มันก็ได้ไอเดียที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าเราจะสามารถจัดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านยังไงอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวอย่างที่เป็นห้องริมมีหน้าต่างด้านข้างเพิ่มเข้ามา หรือว่าจะเป็นห้องที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเรื่องของความปลอดโปร่งภายในอาคารเนี่ยหายห่วงนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ รวมถึงประตูหลังบ้านด้วยก็เช่นเดียวกันเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสง เพราะฉะนั้นพื้นที่ภายในบ้านทั้งหมด ภายในอาคารทั้งหมดจะได้ความสว่างแล้วก็ความปลอดโปร่งอ่ะทีนี้เราลองมาดูไอเดียบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งให้ดูเนี่ยค่ะเป็นออฟฟิศโซนด้านหน้าอาจจะเป็น reception แล้วก็จะมีส่วนพักคอย แล้วก็ด้านหลังก็สามารถแบ่งเป็นโซนของออฟฟิศหรือว่าโต๊ะประชุมสำหรับการคุยงานได้สะดวกสบายค่ะด้านหลังนะคะนี่ไง ประตูบานเลื่อน กระจกเขียวตัดแสงนะคะ โอ้โห เปิดได้กว้างมาก คือด้านหลังเนี่ยแล้วแต่ค่ะว่าเราจะเพิ่มเติม เราจะต่อเติมพื้นที่ใช้สอยออกมา หรือว่าจะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง เป็น semi outdoor แบบนี้ เป็นมุมพักผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถให้กับพนักงาน ก็ทำได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว สวยมากค่ะ เป็นออฟฟิศที่สวยมาก แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็ยังมีมุมให้สามารถทำในส่วนของ pantry เตรียมอาหาร เตรียมเครื่องดื่มง่ายๆสำหรับพนักงานสำหรับรับรองแขกก็ได้ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องน้ำของชั้นล่าง ลักษณะเป็น powder room แต่ว่าเขาจะแยกในส่วนของสุขภัณฑ์ชายแล้วก็หญิงต่างหากเลย โอเคมากๆเฮ้ยห้องนี้ อ๋อ ห้องเก็บของค่ะ ดูค่ะกว้างเลยนะ เนี่ยสามารถเดินเข้ามาได้ บนชั้น 2 ค่ะ บ้านมาตรฐานก็คือฟลอร์นี้จะเปิดโล่งทั้งฟลอร์เลยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะสามารถจัดวางพื้นที่ใช้สอยภายในออฟฟิศได้อย่างสะดวก นี่อันนี้ทำให้ดูนะคะว่าด้านหลังเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นโซนของ pantry นะคะสำหรับพนักงานมาชงกาแฟมาเตรียมเครื่องดื่ม หรือว่า มีขนมปังเล็กๆน้อยๆทานแก้ง่วงได้ แล้วก็ด้านหลังอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งก็เป็น powder room เช่นกัน เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยจะง่ายมาก แยกสุขภัณฑ์ชายหญิงเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการที่มีพนักงานสัก 8 คน 10 คนเนี่ย อาคารหลังนี้รองรับได้อย่างสบายเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือบรรยากาศความปลอดโปร่งภายในตัวอาคารค่ะ ชั้น 2 นี้ยิ่งโปร่งมากเพราะว่าอะไรนี่ผนังด้านหน้าอาคารเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่เกือบจะทั้งผนังเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ด้านในเนี่ยสว่างสบายตาแล้วก็สามารถเปิดให้มีอากาศถ่ายเทด้านในได้อย่างสะดวกด้วยนะ โอ้โห โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 3 กันแล้วค่ะ โอ้ สวยจังเลยอะบนชั้น 3 นะคะ ไอเดียของบ้านตัวอย่างคือจัดให้เป็นพื้นที่ Resident แล้วค่ะ ก็คือโซนพักผ่อนอยู่อาศัยสำหรับเจ้าของธุรกิจเจ้าของบ้านนั่นเอง เห็นไหมคะ มีทั้ง Living ห้องนั่งเล่นพักผ่อนสบายๆ แล้วก็มีพื้นที่ Dining โต๊ะอาหาร 4 ที่นั่ง วางได้ลงตัวสวยงาม บรรยากาศปลอดโปร่ง ด้านหลังมีระเบียงนะคะ ให้รับแสงธรรมชาติจากภายนอก แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น pantry ค่ะสำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่ม หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ห้องครัวนะ ก็สามารถรื้อผนังตรงนี้ได้ แล้วก็ควบรวมพื้นที่ระเบียงเข้ามา กั้นเป็นห้องครัวที่สามารถ cooking ทำอาหารได้เต็มที่ด้วยเหมือนกัน แล้วด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ปรับเปลี่ยนนะคะจาก powder room ให้เป็นห้องน้ำที่ full function นั่นก็คือมีทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower แยกกันชัดเจน อันนี้เตรียมไว้เผื่อสำหรับห้องด้านหน้าค่ะ เขากั้นห้องขนาดใหญ่ไว้ให้อีก 1 ห้องมาดูกัน นี่ค่ะ ห้องที่กั้นไว้ด้านหน้านะคะ โอ้โหบรรยากาศโปร่งมาก เช่นเคยนะคะ ผนังด้านหน้าของตัวอาคารเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆ เกือบทั้งผนัง ห้องนี้แล้วแต่เลยค่ะ จะจัดให้เป็นโซน Resident พักผ่อนแบบนี้ก็ได้ เตียง King Size มี bench วางได้เพิ่มเติมอีกต่างหาก แล้วด้านนี้ก็อาจจะเป็นส่วนของ Walk-in Closet จะมีโต๊ะทำงานด้วยก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าพื้นที่ออฟฟิศเรา 2 ชั้นยังไม่พอ 1 กับ 2 ยังไม่พอ ขยับขึ้นมาชั้น 3 โซนด้านนอกก็อาจจะเป็นส่วนของห้องประชุม เป็นส่วนของที่ทำงานของพนักงานเพิ่มเติม แล้วก็ด้านในห้องนี้ก็สามารถปรับให้เป็นห้องของผู้จัดการ ห้องของเจ้าของกิจการได้อีกเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคะ ความยืดหยุ่นของพื้นที่เนี่ย flexible มาก ๆ เลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น 4 ข้างบนอีก 1 ชั้นมา มาค่ะ บนชั้น 4 แล้วค่ะ layout ข้างบนนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็คือแบ่งเป็นห้องด้านหน้า แล้วก็ห้องด้านหลัง ตรงกลางมีห้องน้ำที่แชร์ร่วมกัน คือห้องด้านหน้าเนี่ย ก็จะให้เป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนหลักก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องเนี้ยกว้างสุดๆเลย เตียง king size โต๊ะข้าง โอ้โห ใหญ่โต แล้วก็พื้นที่ตรงกลางก็ยังเหลือ สามารถจะมี recliner หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวก็ได้ และเช่นเคยค่ะ ด้านนอก นอกจากผนังที่เป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย ด้านนอกยังมีระเบียงให้ออกไปรับลมได้ด้วยนะ แล้วก็ปลายเตียงค่ะ ก็ built-in สำหรับวางทีวีด้วย mix ผสมผสานกับตู้เสื้อผ้าด้วย แล้วแต่นะคะเรื่องของการ decorate เนี่ย แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ความชอบของแต่ละคน แต่ว่าความสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่เตรียมมาให้ก็คือ ห้องน้ำบนชั้น 4 เป็นห้องน้ำส่วนกลางเนี่ย
ทำเป็น Double Access Bathroom นะ ก็คือเข้าออกใช้งานได้จากทั้งสองห้องเลย ประหยัดพื้นที่นะคะแบบนี้ แล้วก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยในห้องนอนเนี่ยกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
โอ้ยห้องนอนด้านหลังก็กว้างไม่แพ้กันค่ะ เห็นไหม อยู่สบายเลยแหละ คือ ceiling เนี่ยเขาให้ความสูงโปร่งด้วย แล้วก็จะมีหน้าต่างด้านหลังที่รับแสงธรรมชาติเข้ามา การตกแต่งแล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ใช่ baby ลูกเล็กเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนธรรมดาสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังได้เลย โอเคสวยมาก แล้วฝั่งนี้ก็สามารถใช้สอยเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า เป็นส่วนของโต๊ะทำการบ้าน เพิ่มเติมได้อีกเยอะค่ะ ห้องกว้าง ห้องใหญ่ดีจัง โอ้โห ประทับใจนะคะ ตั้งแต่เรื่องของ location เลย อยู่ในตำแหน่งที่เป็น Prime Area ที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร ศักยภาพการเจริญเติบโตสูงมาก ๆ แล้วการเดินทางก็สะดวกสบายด้วย ใกล้ถนนเลียบทางด่วน ใกล้เกษตรนวมินทร์ใกล้รามอินทรา ใกล้ทางด่วนฉลองรัช ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู และในโครงการเอง โฮมออฟฟิศทั้งหมดแค่ 34 ยูนิตเท่านั้นนะคะ โอ้เขาจะมี Innovation ใหม่ๆ รองรับการอยู่อาศัยที่สะดวกสบายด้วย ไม่ว่าจะเป็น EV Charger Station มีที่จอดรถส่วนกลาง เห็นไหมคะ ลูกค้ามาติดต่อธุรกิจการงานเนี่ย มีที่จอดรถที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย รวมถึงการรักษาความปลอดภัย main gate ของโครงการเนี่ยรปภ.กล้อง CCTV ดูแลการเข้าออกตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือคุณสมบัติของการเป็นโฮมออฟฟิศชั้นดีเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะจาก 34 ยูนิตเหลือแค่ 3 ยูนิตสุดท้ายแล้วค่ะ ราคาพิเศษคือเริ่มต้นที่ประมาณ 12.9 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ แบบของ โฮมออฟฟิศ มีให้เลือก 2 แบบ 2 ขนาดก็คือหน้ากว้าง 5 เมตร พื้นที่ใช้สอยประมาณ 240 ตารางเมตร แล้วก็หน้ากว้าง 5.5 เมตร พื้นที่ใช้สอยประมาณ 260 ตารางเมตร โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นอกจากราคาพิเศษแล้วยังให้อยู่ฟรี 1 ปีด้วย ยังไม่รวมกับโปรลับเฉพาะที่ทางโครงการจะจัดเตรียมไว้ให้ ต้องรีบเข้ามาดูค่ะ เข้ามาดูในสถานที่จริงของโครงการได้เลยค่ะ สร้างเสร็จสมบูรณ์ 100% Premium Place Mix เอกมัย รามอินทรา ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ